สวัสดีค่ะมาพบกับช่องรัชนีอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ไปสกลมานะคะ ไปสกลมา ขออนุญาตบุกห้องต้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไปซื้อแทนแทนแทน <laughs> ที่นอนค่ะที่นอนไปซื้อที่นอนมาให้บ่าวต้นนะคะ เอฟ ซี ใจดีเขาก็ให้เราเป็นธุระให้เราก็เลยจัดให้ค่ะจัดให้นะคะ ทีแรกก็ว่าจะซื้อที่นอนห้าฟุตเนาะแต่ทีเนี้ยห้องน้ำต้นมันใช้ห้องน้ำรวมไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นห้องห้องน้ำรวมมาใช้ได้แต่นี่ห้องน้ำรวมมันเป็นแบบยองๆเนาะเรียกยองๆแล้วต้นมันมันนั่งยากเพราะเขาเป็นเบาหวาน เราก็เลยตัดสินใจ เอาที่นอนลดเหลือคนนี้ลดเหลือลดเหลือสามฟุตครึ่งเออสามฟุตครึ่งที่ได้จะเอาห้าฟุตอ่าแล้วทีนี้เงินจากที่เหลือจากซื้อที่นอนเราก็จะไปทำห้องน้ำเล็กๆ แบบชักโครกให้เบาต้นนะขาดเหลือยังไงเราก็ออกได้นิดๆหน่อยๆ <laughs> เพื่อนร่วมสายอาชีพค่ะต้องมีน้ำใจให้กัน ไม่เท่าไรหรอกนะคะ ขนาด เอฟ ซี โอ้โหอยู่ต่างแดนอยู่ต่างประเทศอยู่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้ยังแบบว่าอะไรล่ะ มีน้ำใจกับพวกเราเนาะของแค่นี้เราก็ต้องมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมสายอาชีพนิดนึงนะคะเนี่ยเป็นที่นอนสปริงนะสปริงเด้งดึงเด้งดึง ดึงดึงแสดงว่ากุญแจไม่ค่อยมาตรฐาน
เด้งออกอยู่เลย
เด้งออกเลยยังไขยังไม่ได้ไขหรือไขเลยอ่ะวันนี้ขออนุญาต บุกน่าจะ อ่าประกอบเลยเหรอประกอบเลยเนาะ
บอกไปก็ได้
อืม ส่วนห้องน้ำเราจะทำข้างหลัง ข้างหลังตรงนี้แหละ อุ้ยแผ่นอันนี้หรอนี่ค่ะ ข้างหลังตรงนี้ นิดนึงประมาณสักเท่าๆห้องน้ำปั๊มอ่ะกำลังน่ารัก <laughs> กำลังน่ารักกำลังน่ารักเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูพื้นที่ในการทำห้องน้ำนิดนึง ถ้าตรงนี้มันก็จะน่าเกลียดไปอยู่หน้าบ้านยายฮันนี่ ก็ทำนั่นแหละ ข้างหลังข้างหลังนะคะ
เอาสรุปแล้วเพิ่นเฮ็ดอยู่บ่ห้องน้ำจ้ะ
ก็แล้วแต่แล้วแต่พวกเราเนี่ยแหละ แล้วแต่ฉันนี่แหละ ก็จะจัดให้อยู่
อ๋อ
ที่แรกว่าจะซื้อที่นอนห้าฟุตให้ก็เลยเปลี่ยนเป็นสามฟุตครึ่งเงินที่เหลือก็ยังมาทำห้องน้ำอีกนิดนึง
อืมอืมอืม
มันจะได้สะดวกสบายเผื่อแฟนเข้ามาอะไรเงี้ยโอ้ยเรานี่เนาะเพื่อนร่วมสายอาชีพค่ะ เราต้องเนาะขนาด เอฟ ซี ต่างแดนต่างจังหวัดเขาก็ยังดีกับพวกเรา เราก็ดีกับเพื่อนเพื่อนนิดนึงก็ไม่เป็นไร <laughs> เนี่ยประมาณตรงนี้แหละค่ะ ตรงนี้ หลังบ้านเนี่ยก็ยาวมาถึงเนี่ย เกือบถึง เกือบถึงท่อประปาสีฟ้านี่แหละเนาะเดี๋ยวเราเอาต้นไม้ออก โอ้ย พอดีอยู่ ห้องน้ำบ้านฉันฉันเข้าไปดูแล้วมันเหมือนใหญ่เลยเนี่ยอีตอนยังไม่ทำอ่ะยังไม่เห็นรูปเป็นรูปเป็นร่างอ่ะ มันเหมือนเล็กๆเราทำออกมาแล้วโอ้โหใหญ่ คิดไปคิดมาโอ้น่าจะลดสักหน่อยเนาะมันจะได้ได้พื้นที่ในการแบบวางของครัวอะไรประมาณนี้ คนต่อคนต่อ อืม เป็นที่นอนแบบ แบบไม้เนาะโอ้ยหัวเตียงสวยดีค่ะ สวยดี เราไปซื้อมาจากในสกลค่ะ ก็นี่นี่หัวเตียงอ๋อจะเป็นแบบนี้ แต่อันขาวๆนี่ไม่ใช่ไฟนะ เป็นแบบตกแต่งเอาตกแต่ง แข็งแรงมาก
ควายว่ะ
โอ้ย
ยังไงมันควายเนาะ
yes yes สายช่างสายช่าง อืม ประกอบประกอบ ปูแผ่นปูแผ่น โอ้ เอ้า จะเสร็จแล้วตอนนี้ ปูแผ่นก็จะใกล้เสร็จแล้ว
นี่ไงเก่ง
เออ <laughs> ฉันรู้ละ ตอนมันอ๋อมันคิดว่าได้ เป็นของเขา
นะ
ต้นโยนผามาเก็บเนี่ยโยนผามาแต่มันคิดว่าจะผามันหล่นเราก็เก็บขึ้นมา <laughs> แง่ๆโอ้ประกอบไม่ยากเลย
ยากเหรอ
เออว่ะเสร็จละเอาที่นอนวางเก็บของออกโอ้สบายละต้นลุกง่าย
โอ้
โอ้โหทดลองนอนก่อนไหม <laughs> นิ่มบอนิ่มอยู่
ว่ายิ้มแท้เลยพี่น้อง
เหรอแล้วบ้านใหม่เราเราจะซื้อแบบสปริงดี
อืมคือสิ่งที่ดูอยู่
บอของลูกมีแล้ว <laughs> ของลูกมีแล้วของลูกมีแล้วรับรองนั่งลองหน่อยก็ได้ตอนเด้อเออว่าเฮ้ย
นุ่ม
นิ่มอืมยางพารายังแข็งแข็งเราต้องซื้ออันนั้นมาปูอีกเนาะ
เรียบร้อย
เดี๋ยวก่อน เสร็จเรียบร้อยที่นอนใหม่ในห้องใหม่โอ้ย น่านอนเหมือนกันเด้พี่น้อง เนาะ สามฟุตถ้าเอาที่นอนสามฟุตครึ่งมาใส่ ห้องมันก็ดูกว้างแต่ว่าเราเอาที่นอนห้าฟุตหรือหกฟุตเนี่ยเนาะ ก็จะแคบเลยแหละถ้าประมาณห้าฟุตมันก็จะน่าประมาณนี้มั้งเนาะเส้นนี้เนาะ เส้นเนี้ยเส้นเนี้ย น่าจะใช่มันก็จะแคบลง ใช่ปะอันนี้สามฟุตครึ่งสี่ฟุตห้าฟุตประมาณนั้น นะคะ ถ้าอยู่คนเดียวมันก็ดูกว้างแต่ถ้าอยู่หลายคนมันก็ดูแคบนะปิดให้เขาเดี๋ยวเขามา อ่ะ <laughs> มืด อ่ะหลังจากที่ประกอบที่นอนให้บ่าวต้นเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ โอ้กับข้าวค่ะกับข้าวมาขาย เอาเมื่อกี้เห็นถือเอ่อไฟโซลาร์เซลล์เหรอ หรือติดตรงไหนหรือยังไง เนี่ยมันก็มีความสว่างของหลอดไฟอยู่เนาะตอนกลางคืนอันนี้จะเป็นไฟของเจ้าของบ้านค่ะที่เขาติดเอาไว้สว่างมากนะคะ อ่ากับข้าวมาแล้วลาบปูลาบปลา โอ้ผักกระเดามี <laughs> อืมเราก็ไปหา เมื่อก่อนมันไม่มีนะตอนนั้นเขาไม่ได้ประกาศเนาะเพิ่งมามีสองสามวันนี่แหละผักสะเดา บรรยากาศยามค่ำคืนที่ซอยเศรษฐี เดี๋ยวไปเก็บไม้ถูพื้นก่อน อืมโครงไก่เฮาก็มี นะคะ อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เก็บไม้ถูพื้น